เกร็ดวันอัฏฐมีบูชา โทณพราหมณ์เป็นพระอนาคามี ทำไมโทณพราหมณ์ถึงขโมยพระธาตุ แล้วพระอินทร์เป็นพระโสดาบัน ทำไมถึงมาขโมยพระธาตุต่อ ในเหตุการณ์แบ่งพระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า กล่าวกันว่าโทณพราหมณ์ได้ลักลอบเก็บพระธาตุเขี้ยวแก้วไว้เป็นของตนส่วนหนึ่ง เก็บไว้ที่มวยผม ต่อมาพระอินทร์ได้มานำพระเขี้ยวแก้วจากมวยผมของโทณพราหมณ์ไปประดิษฐานที่พระจุฬามณีเจดีย์ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ต่อ โทณพราหมณ์นั้นตามประวัติในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา มีประวัติปรากฏในโทนสูตรในพระไตรปิฎกว่าได้เคยมีโอกาสฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้า และอรรถกถาโทนสูตรระบุว่าโทณพราหมณ์ได้บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามี ข้อความตรงนี้จึงมีคนสงสัยกันว่า โทณพราหมณ์เป็นผู้บรรลุธรรมชั้นอนาคามี ทำไมถึงขโมยพระเขี้ยวแก้วไว้เป็นของตนเอง ไม่ผิดศีลหรือยังไง แล้วพระอินทร์เป็นพระโสดาบัน ทำไมมาขโมยพระเขี้ยวแก้วไปจากโทณพราหมณ์อีกต่อหนึ่ง ความจริงแล้วเหตุการณ์นี้ไม่มีใครที่ควรถือว่าเป็นผู้ขโมยพระธาตุ เพราะเหตุว่าพระธาตุของพระพุทธเจ้านั้นไม่มีใครเป็นเจ้าของ หรืออ้างกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของเอาไว้ได้ และเมื่อว่ากันที่จริง โทณพราหมณ์เป็นผู้บรรลุธรรมชั้นอนาคามี ต้องถือว่าเป็นเสมือนลูกของพระพุทธเจ้าในทางธรรม จึงมีสิทธิชอบธรรมที่จะเก็บพระธาตุหรือกระดูกของพ่อไว้บูชา ในขณะเดียวกัน พระอินทร์เองซึ่งเป็นพระโสดาบันก็มีสิทธิ์เก็บรักษาพระธาตุไว้เหมือนกัน ข้อความในคัมภีร์แม้จะระบุว่าฉวยเอาพระธาตุไว้ด้วยอาการแห่งขโมย ก็เพราะโทณพราหมณ์ไม่ได้อธิบายหรือบอกกล่าวไว้ก่อน ว่าตนเองจะขอพระธาตุเขี้ยวแก้ว การเก็บรักษาพระธาตุไว้ส่วนหนึ่ง จึงเป็นเพียงการไม่ได้บอกให้ชัดเจน แต่ไม่ได้ผิดศีลข้ออทินนาทาน เนื่องจากว่าองค์ประกอบของการผิดศีลข้อที่2นั้น หมายความว่าสิ่งของนั้นต้องมีเจ้าของ แต่พระธาตุของพระพุทธเจ้าไม่มีใครสามารถอ้างสิทธิความเป็นเจ้าของได้ การกระทำของโทณพราหมณ์จึงไม่นับเป็นการผิดศีลข้อที่2 และการที่พระอินทร์มาเอาพระธาตุเขี้ยวแก้วไปอีกต่อหนึ่ง ก็ไม่ได้เป็นขโมย พระอินทร์ก็ไม่ได้กล่าวหาโทณพราหมณ์ว่าได้ขโมยพระธาตุเอาไว้ แต่คิดแค่ว่าโทณพราหมณ์ไม่มีกำลังเพียงพอจะจัดการบูชาหรือรักษาพระธาตุเอาไว้ได้ พระอินทร์ก็เลยนำไปเก็บรักษาไว้เองที่ดาวดึงส์ และหลังจากที่โทณพราหมณ์ได้จัดการแบ่งพระธาตุเสร็จแล้ว ก็ได้ขอทนานทองหรือทนานตุมพะที่ใช้ตวงแบ่งพระธาตุไปสร้างเป็นตุมพะสถูป สาเหตุที่โทณพราหมณ์ขอทนานตวงพระธาตุจากกษัตริย์เมืองต่างๆ เพราะตุมพะทนานทองที่ใช้ตวงพระธาตุนั้นเป็นของมีเจ้าของ จึงต้องขอก่อน แต่พระธาตุที่ตัวเองเก็บไว้ตอนแรกนั้นไม่มีเจ้าของ เนื้อหาตรงนี้มีเพียงเท่านี้ สรุปว่าไม่มีใครขโมยพระธาตุ เพราะพระธาตุของพระพุทธเจ้าเป็นสมบัติร่วมของสรรพสัตว์นั่นเองครับ สำหรับวันนี้ก็มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเกร็ดความรู้ในวันอัฏฐมีบูชาว่าตกลงมีการขโมยพระธาตุกันหรือเปล่า ก็สรุปว่าไม่มีใครขโมยพระธาตุนะครับ กระผมโชขุนก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ